สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง ตุ๊กตา อาถรรพ์ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ เฮ้ย วันเกิดเราก็ผ่านมาแล้วทำไมแม่ยังไม่เซอร์ไพรส์วันเกิดเราอีกเนี่ย อยากได้ของเล่นนะรู้ไหม ต้องไปทวงความยุติธรรมกับแม่ซะหน่อยละ แม่จ๋าอยู่ไหนเนี่ยไอในห้องน้ำไม่มี แม่ จ๋าอยู่ไหมไม่ อยู่ แสดงว่าอยู่ข้างบนไม่งั้นก็ข้างล่างเอ้าข้างล่าง แม่ มีอะไรฮะอมยิ้มลูก แม่ มันผ่านวันเกิดหนูมานานแล้วนะ เมื่อไหร่แม่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดหนูสักทีอะ ของขวัญวันเกิดหนูก็ยังไม่เคยได้จากแม่เลยอะ แม่ลืมวันเกิดหนูแล้วเหรอ แม่ไม่เคยลืมวันเกิดลูกเลยจ้ะ แล้วของขวัญหนูล่ะของขวัญ ไม่มี ฮ่า หนูจะเกลียดแม่แล้วนะ หนูอยากได้ของเล่นน่ะ เฮ้ย ใครว่าวันเกิดหนูไม่สำคัญล่ะ ต้องสำคัญสิ วันนี้แม่ว่าจะพาลูกไปซื้อตุ๊กตาอยู่นะ ไปเปล่า ไป เสียงเปลี่ยนจังเลยนะเราอะฮ่าฮ่าฮ่าก็คนมันอยากได้ตุ๊กตานี่ค่ะแม่ป้าเจ้าซื้อตุ๊กตาตัวอะไรอะ หนูว่าจะซื้อตัวผู้ชายนะคะแม่ ตัวผู้หญิงมีเยอะแล้ว อ๋อ เอ้า ประ เราไปดูตลาดนัดกัน เย้ ทำไมจู่ๆแม่ถึงมาเซอร์ไพรส์วันเกิดหนูนะ ไม่ได้เซอร์ไพรส์เขาเรียกว่า มาซื้อของขวัญให้ต่างหากล่ะ มาให้คนที่เป็นเจ้าของเลือกของไง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เซอร์ไพรส์อะเขาไม่พามาขนาดนี้หรอกนะ ป้าไปดูกัน ราลาลา แม่นั่นไง มาพอดีแล้วก็มาเจอเลย สวัสดีค่ะคุณป้า สวัสดีค่ะ รับตัวไหนดีคะ เป็นตุ๊กตามือหนึ่งหรือว่ามือสองคะเนี่ย เป็นของมือสองค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วย ดูประวัติมาแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เองโล่งอกไปหน่อย แต่ว่ามือหนึ่งดีกว่านะลูก มือสองดีกว่าเยอะเลยค่ะแม่ ตุ๊กตาผู้ชายเท่าตัวหนูเลยอะแม่ หนูอยากได้ตัวนี้ หนูอยากได้ตัวนี้ ตัวใหญ่ๆ ผู้ชายคนที่มันชูนิ้วชี้กับนิ้วกลางแล้วก็นิ้วโป้งออกมาเลยค่ะแม่ทำท่าจะยิง ทำไมตุ๊กตาตัวนี้ดูน่ากลัวแปลกๆคะเนี่ย แม่ว่าไปซื้อที่อื่นดีกว่านะ แม่ได้ไงอะเรามาดูของที่ ร้านป้าเขาแล้วนะ แล้วก็ไปซื้อของที่ร้านอื่นป้าเขาก็เสียใจเป็นนะ แล้วมันก็เสียมารยาทด้วยเฮ้ยแล้วเราจะเอาตัวไหนล่ะ เลือกมาเลยหยิบมา เอาตัวนี้ วู้ตัวนี้นะคะแม่ จะเอาตัวนั้นจริงๆเหรอจ๊ะหนู ใช่ค่ะ หนูจะเอาตัวนี้ ป้าเป็นไรคะ ทำไมดูหน้าตาซีดๆ เปล่าจ้ะ ตุ๊กตาตัวนี้เคยมีประวัติ น่ากลัวน่ากลัวหรือเปล่าคะป้า เฮ้อไม่มีจ้ะหนู มีคนมาซื้อหลายครั้งแล้ว แต่ว่าป้าไม่ยอมซื้อให้ รอหนูคนเดียวนี่แหละ ป้าน่ารักมากเลยอะแม่จ่ายตังค์จ่ายตังค์ อ่ะโอเคจ้ะกี่บาทคะป้า ตัวนี้อยู่ที่ตกอยู่ที่ 2,795 บาทจ้ะ อุ๊ยทำไมแพงจัง ตัวนี้เป็นของมือสอง แล้วก็เป็นรุ่นแรด้วย มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะ โอ้ ตัวนี้เป็นพ่อหนุ่มต่างประเทศเลยนี่หว่า พ่อหนุ่มสวิตเซอร์แลนด์ เลือกได้ถูกเลยนะลูกนะ <laughs> อ่ะ นี่ค่ะป้า ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้ามาซื้อใหม่นะคะ ไม่มาซื้อแล้วค่ะป้า แม่ใจดีมากเลยอ่ะ ดูสิมันเกาะหลังหนูด้วย จ้า หู ตัวมันนิ่มเหมือนคนเลยอ่ะ ใช่เหรอลูกมันเป็นพลาสติกนะ มันไม่ใช่ตุ๊กตาบาร์บี้ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตุ๊กตาผ้า แต่ว่าเนื้อสัมผัสเหมือนผิวมนุษย์ ปาปาปา แม่กินข้าวก่อนไหม ไม่เอาว่ะกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้กินก็ได้ โอเคค่ะ แม่ซื้อมาให้แล้วก็เก็บรักษามันดีๆหน่อยนะลูก ค่ะ หนูจะเก็บรักษามันดีๆแน่นอน หนูจะไม่ให้มันฉีกขาด หนูจะไม่ให้มันไปไหนนอกจากในห้องหนู อ่ะจ้า จะกินอะไร กินข้าว เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวหมูหวานนะแม่ อ๋อ ข้าวไก่ซอสเกาหลีนี่เองหมูหวานวาซาน ลูกฉันแหม บะหูเฮืองเลย อยู่ไหนวะ เสร็จแล้วมากินได้แล้ว อมยิ้ม ค่ะแม่หนูไม่กล้าวางตุ๊กตาเลยอะวางหน่อยเถอะนะโอเคค่ะก็ได้ อยู่ตรงนี้นะ อู้น่ากินจัง กินแล้วนะครับ อร่อยจัง แม่ไปดูหนังก่อนนะ ค่ะ ในที่สุด ก็มีคนซื้อฉันสักที ฉันรอเวลานี้ มานานแล้ว ฉันจะหลอกมันให้หัวหดเข้าไปในรูตูดเลย ไปแล้วอาจารย์ตกใจหมดตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ที่ร้านเขาตั้งมาให้แล้วชื่อว่าพ่อโอ้โหตะโอ้ my god เปลี่ยนชื่อก่อนเปลี่ยนชื่อก่อน ฉันตั้งชื่อให้เธอนะชื่อว่าโจเซฟ แต่ตกตอนนั้นฉันวางมันหันหน้ามาทางนี้แล้วมันหันหน้ามาทางนี้ได้ไงอ่ะ เอาช่างมันเถอะไม่เป็นไรไปไปโจเซฟขึ้นไปบนห้องกัน นี่ใกล้จะเย็นแล้วเนี่ย ขึ้นไปบนดาดฟ้ากันก่อนดีกว่าเนาะ เอ๊ะเสียงใครตอบกลับมาเนี่ย ต้องคิดอะไรหรอก ว้าวห้องนี้ไม่มีใครอยู่ ขึ้นมาบนดาดฟ้าแล้วโจเซฟมานั่งลงโอเค มานั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกกันดีกว่า โจเซฟวันนี้แกจะนอนที่ไหนดีนะฉันจะให้แกนอนที่ไหนดีนะถ้างั้นแกก็นอนกับฉันนั่นแหละฮ่าฮ่าฮ่า หุยท้องฟ้าแดงชมพูแล้วปะฉันจะไปอาบน้ำแล้วนะเดี๋ยวฉันจะวางนายในห้องเข้าใจไหมโจเซฟแล้วก็ นายอย่าหนีไปไหนนะ เฮ้ย นี่ฉันคุยกับตุ๊กตาเป็นด้วยเหรอเนี่ยตายจริง เฮ้ย วางนายไว้ไหนดี ถ้างั้นนายนั่งอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อน เปลี่ยนชุดอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว โจเซฟจะเอ๋จะเอ๋ฉันเล่นเกมก่อนนะนายก็นั่งอยู่นี่แหละ เอ้ย ทุ่มหนึ่งแล้วโจเซฟนายนอนอยู่ตรงโซฟาก็แล้วกันนะเพราะว่านายเป็นผู้ชายฉันจะนอนข้างบนนี่แหละ เฮ้ยอ้าว อีกเด็กโง่ฮ่าฮ่าฮ่า ตั้งชื่อให้ฉันโจเซฟโคตรเชิมเบอะเลยอะ วันนี้ฉันจะฆ่าแกดีไหม หรือ วันหน้า วันนี้ ฉันก็มีโอกาสที่จะฆ่าแกฮ่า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  แต่อย่างเดียว ยังไม่ถึงตอนนี้ เวลานี้ฉันยังไม่ฉันก็จะหลอกพวกมันเฉยๆนั่นแหละ ดูสิไอ้คุณนายมันนอนหลับหรือยัง นอนแล้วฮะ ฉันจะนอนตรงนี้แหละเช้าวันต่อมา เอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยทำไมนาฬิกายังไม่ปลุกสักทีอะ เฮ้ย โอ้ยอมยิ้มจะตื่นหรือยังนะ เอ้า อมยิ้มเอาโจเซฟมาวางไว้ตรงนี้ได้ไงเนี่ยฮะ บอกว่าจะรักษาดีๆไหนล่ะเอามาวางไว้หน้าห้องแม่อยู่ได้ เฮ้ยลากโจเซฟกันไปก่อน หุยหนักเหมือนกันนะเนี่ยโจเซฟ อมยิ้มตื่นหรือยังลูก มีอะไรเหรอคะแม่เรียกหนูแต่เช้าจัง เอ้าแล้วแม่ลากโจเซฟไปงั้นได้ไหมอะได้ไงอะ ลูกรู้ไหมตัวนึงตั้ง 2,000 เอาไปวางไว้อยู่หน้าห้องแม่ได้ยังไงอะลูกฮะ โจเซฟไปอยู่หน้าห้องแม่เหรอ ก็ใช่นะสิหรือว่าลูกไม่รู้แกล้งทำไม่รู้ใช่ไหม แหมบอกว่าจะรักษาดีๆไง แม่ หนูยังไม่ได้เอาโจเซฟไปวางไว้หน้าห้องแม่เลยนะเมื่อคืนนี้โจเซฟมันก็นั่งนอนอยู่ตรงเนี้ย นั่งนอนอยู่ตรงนี้ หนูไม่เอาไปจริงๆ โกหก เอา หนูพูดความจริงแม่ไม่เชื่อ หรือว่าลูกคิดว่าโจเซฟมันเดินได้หรือยังไงอาจจะเป็นไปได้นะแม่ หนูว่าเล่นแม่ไม่ต้องเชื่อก็ได้ ถ้าเกิดโจเซฟมันเดินได้ แม่จะไปคืนที่ร้าน เฮ้ยไม่เอาแม่โจเซฟอาจจะไม่ได้เดินได้ก็ได้ มันอาจจะใช้ปีกตัวเองบินไปไม่ตลก หรือว่าลูกเป็นคนทำหนูไม่ทำหรือว่าโจเซฟจะเดินได้จริงๆอะแม่ ไม่ใช่หรอกมั้งลูก แม่ไม่เชื่อคำหลอกเด็กหรอก ค่ะไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ เย็นนี้ก็ดูกันค่อยดูแล้วกันนะแม่ว่าโจเซฟอะ จะเดินได้หรือเปล่า ตกกลางคืน คืนที่สอง สงสัยจะหลับลึกโกนดังขนาดนี้ คืนนี้ก็จะเป็นคืนที่ฉันต้องฆ่าแกไง ไอ้อมยิ้มโง่ ฉันเตรียมอาวุธมาเรียบร้อยแล้ว นี่ไง โอ้ยฮ่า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 เตียงแม่งก็สูงแล้วฉันจะกระโดดไปตรงไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้ นี่นะนี่นะตายตายไปซะนี่นะ คนถัดไป ก็คือแก เช้าวันต่อมา โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย ไปดูอมยิ้มซะหน่อย เอ้าตุ๊กตาไม่ได้มานอนหน้าห้องฉันละ แสดงว่าอมยิ้มเก็บไว้ดีนะสิ อมยิ้มลูกอมยิ้ม ยังนอนอยู่ไม่ตื่นอีกแล้วน่ะ คราบอะไรแดงๆน่ะ หรือว่า อมยิ้ม ใครทำลูกใครทำลูกบอกแม่สิ อมยิ้มใครทำลูก ใครทำลูกบอกแม่สิอมยิ้มแม่จะจัดการมันให้ ใครปีนขึ้นบ้านฉัน แถมอยู่ใกล้ สถานีตำรวจตำรวจยังจะไม่เห็นอีกเหรอเนี่ย มันจะปีนเข้ามาได้ยังไง ใครทำลูกฉัน อมยิ้มตื่นมาบอกแม่ก่อนสิ อมยิ้มลูก บอกแม่ก่อนใครเป็นคนฆ่าลูกอะ ลูกคงเจ็บปวดมากเลยสินะ อมยิ้มใครฆ่าลูก ฉันฆ่าเอง ฉันฆ่าเองฉันฆ่าเอง แก ฉันเองฉันเป็นคนฆ่ามันเองฉันเป็นคนฆ่ามันเอง แกฆ่าลูกฉันทำไม ไอ้ตุ๊กตาอาถรรพ์ แกว่าฉันเป็นตุ๊กตาอาถรรพ์เหรอ เธอก็คงจะรู้ตั้งแต่ดูสีหน้าแม่ค้าแล้วนะ แต่ลูกเธอก็ยัง ทะยันทะยอจะซื้อฉัน เพราะฉันมันหล่อ <laughs> รายต่อไป คนที่จะตายตามลูกแกไป ก็คือแก พวกฉันจะไปทำอะไรให้ ไอ้ผีอาถรรพ์ คิดว่าฉันกลัวแกเหรอ แกถูกแดดแกก็ค ละลายไปแล้วแหละ ฉันไม่ใช่แวมไพร์นะ นี่ตอนนี้ก็เช้าแล้วไม่ใช่เหรอ ผีไม่เคยกลัวกลางวันจ้ะ แกเอาชีวิตลูกฉันไป แกก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิตของแก ฉันตายมาตั้งแต่นานแล้ว ฮ่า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 ไอ้ผู้หญิงโง่เขลาเว้ย คนที่จะตายตามลูกแกไป ก็คือแก อย่าแซวฟันผมนะครับ ฟันเหรอ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย